วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox Map All Star Tower Defense วันนี้วิดีโอนี้ไม่ได้มารีวิวไม่ได้มาเล่นนะครับแต่ว่าเราจะมาทำการ spoil แล้วก็บอกกันว่า อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นใกล้ๆนี้และเร็วๆนี้แล้วนะครับทุกคนก็คืออัปเดตนะครับผมจะมาในอีกประมาณวันถึง สอง วันนี้นะครับผมสองวันถึง สอง วันนี้นะครับเป็นอัปเดตคิดว่าใหญ่นะครับเพราะว่ามันจะเอา Star Pass ซีซั่นสองเข้ามานะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครนะครับที่จะมี หก ดาวที่ถูก EVO นะครับผมเรียกว่า หก ดาว EVO แล้วกันนะหกดาว EVO เนี่ยมันจะมีหนวดขาว หนึ่ง ตัวนะครับทุกคนวิดีโอนี้มันเร็วนิดนึงนะขออภัยด้วยคืออาจจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วมากนะครับแล้วก็มีตัวละครที่มาดาโอ spoil มาอีก หนึ่ง ตัวเดี๋ยวเราไปดูกันครับใน Discord ของ All Star Tower Defense ครับโอเคตอนนี้ผมอยู่ใน All Star Tower Defense นะครับให้ทุกคนนั้นดูนะครับตรงนี้นะครับมาดาโอนะครับเขาได้ทำการปล่อยเมื่อ เก้าโมงครึ่งนะครับผมเป็นเขาเรียกอะไรเป็นไฟล์ GIF นะครับมาดูกันเป็นวิดีโอสิไม่ใช่ไฟล์ GIF นะครับก็ดูจากลักษณะแล้วมันจะเป็นเหมือน BIG MOM นะครับผมทุกคน BIG MOM นี่น่าจะเป็นร่างตอนที่สู้กับไคโดไม่ใช่ไม่ใช่สู้กับไคโดลูฟี่สู้กับไคโดนะครับอ่าประมาณนี้นะฮะเห็นไหมอันนี้เป็นแอนิเมชันของเขานะครับนั่นหมายความว่าตัวที่อยู่ในใครที่เคยเล่นนะครับผมมันจะมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งที่ผมลงดันบ่อยมากนะครับดันที่เป็น BIG MOM นะครับทุกคนก็คือผมคิดว่าคาดคิดนะครับผมมีอยู่สองแบบก็คือคาดคิดว่าน่าจะเป็น หก ดาว EVO นะครับก็คือเอา BIG MOM ที่จากอีเวนต์เนี่ยสองสามตัวเนี่ยมา EVO เป็น BIG MOM ร่างนี้นะครับตอนแรกผมก็คาดหวังว่ามันจะเป็นร่างร่างร่างแบบ BIG MOM สวยๆแบบว่าหมายถึงว่าช่วงที่ยังอ้อๆนะครับทุกคนก็ใครที่มีข้อมูลเรื่องตรงจุดๆนี้ก็บอกผมด้วยนะครับว่าถ้า BIG MOM ในร่างปัจจุบันตอนนี้กับร่างตอนที่เป็นสาวๆเนี่ยอันไหนเก่งกว่ากันเพราะว่าผมก็อยากรู้ว่าตอนเด็ก <laughs> กับตอนนี้ใครเก่งกว่ากันเพราะว่าจริงๆผมไม่ได้ติดตามช่วงที่มันย้อนอดีตเท่าไหร่นะครับถามว่ารู้จัก BIG MOM ไหมรู้จักนะครับแต่ว่าไม่รู้จักลึกนะครับก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับก็นี่นะฮะนี่คืออย่างแรกก็คือมันจะเอาหกดาวมา EVO อย่างที่สองคือมันอยู่ใน Star Pass ครับทุกคนมันอยู่ใน Star Pass ซีซั่นสองแน่นอนอะไรประมาณนี้ก็ต้องรอดูกันอาจจะมาเหมือนแบบซึนะก็ได้นะครับจะมีเป็นโทเค็น EVO นะครับแล้วก็จะมี BIG MOM ที่เป็น BIG MOM อีกร่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ร่างแจกอันนั้นนะครับแต่ผมก็มีความคิดว่ามันอาจจะเป็น ตัวดัน EVO นะครับทุกคนเพราะว่าตอนปัจจุบันยังไม่มีเนาะตัวดันที่เอามา EVO ยังไม่มีเนาะน่าจะประมาณนี้นะครับตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ BIG MOM หกดาวร่าง EVO นะครับแล้วก็จะมีหกดาวของหนวดขาวแน่นอนครับว่า EVO เช่นกันนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ฮะก็แน่นอนครับว่ามันมาแน่ๆนะครับสองตัว อัปเดตนี้เป็นอัปเดตวันพีซและก็ไม่แน่ว่าลูฟี่ร่างเกียร์ห้าจะมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจ ถ้ามาก็คงดี แต่ผมคิดว่ามันยังคงเร็วไปละมั้งนะฮะ เอา สองตัวนี้เข้ามาก่อนก็โอเคอยู่นะครับ ก็รอดูว่าตัวละครนี้เก่งหรือเปล่า แล้วก็คิดว่าน่าจะมีอีเวนต์ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เอาอีเวนต์ไข่ออก ก็ต้องรอติดตามดูนะครับ วันสองวันนี้มีอัปเดตนะครับทุกคน ใครที่คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้รบกวนฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าเอ้ยพี่ครับผมอยากให้ตัวนึงเข้าตัวนี้เข้าหรือว่ามีโอกาสที่จะเป็น BIG MOM แบบว่า Star Pass หรือว่าอีโวจากตัวอะไรก็แล้วแต่ลองคอมเมนต์กันดูทุกคน ตอนนี้ผมปิดคลิปไปนะฮะ นี่เลยมาดาโอแม่งเอาอีกแล้วครับ RAID สี่ครับทุกคน RAID สี่นั่นก็คือหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดนะครับหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด Oh my god ต้องรอดูกันครับว่าลง RAID นี้เราจะได้อะไรนะผมตื่นเต้นมากเพราะว่าโหมด RAID โหมด Adventure ทุกอย่างคือมันไม่ค่อยมาเลยนะนอกจากว่าอัพ story นะครับทุกคนก็อันนี้มาแล้วนะฮะ RAID นี้โอ้ยตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นเป็น RAID ดังของดราก้อนบอลด้วยนะครับของดราก้อนบอลที่ผมชอบมากๆนะครับผม big fan ดราก้อนบอลสุดๆไปเลยแต่ว่าเท่าที่ผมดูนะมันเหมือนมันเหมือนกันลิขสิทธิ์พอสมควรนะเนี่ยเออหมายเลขสิบเจ็ดก็ผมสั้นหมายเลขสิบแปดก็หัวฟูหมายเลขยี่สิบเอ็ดก็ตัวฟ้างงไปหมดแล้วเดี๋ยวรอดูครับว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับสำหรับ RAID สี่นะครับทุกคนรอติดตามกันดูนะฮะก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับผมยังไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่ว่าฟาร์มตัว อี พี ไว้เยอะมากครับทุกคนเยอะมากๆครับอ่าเนี่ยครับทุกคนผมฟาร์มไว้นะครับนี่ฮะตัวเล็กแปดร้อยสามสิบนะครับตัวเนี้ยร้อยหนึ่งนะครับถามว่าฟาร์มนานไหมผมสองวันนะครับทุกคนสองวันแล้วก็มีตัวละครที่อ่าเป็นตัว อี เอ็กซ์ พี สต็อกไว้อยู่ประมาณแปดสิบตัวมั้งเอาไว้อัพเวลนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันเป็น BIG MOM แบบนั้นจริงๆนะครับผมมี BIG MOM เยอะมากครับทุกคนนี่ฮะผมมี BIG MOM อยู่ประมาณแปดตัวนะครับตอนนั้นมีคน donate มาให้นะครับแล้วก็มีเลมอยู่มีโอ้หลายๆตัวเลยครับตัวนี้เป็นตัวแบบ ไอ ดี ไก่นะแล้วก็จะมีนี่กล่องมาดาระครับเยอะมากครับเยอะมากจริงๆก็เดี๋ยวรอดูกันว่า BIG MOM เนี่ยอีโวแบบว่าใช้ตัวละครนี้หรือเปล่าผมอยากให้มันอีโวโดยใช้ตัวนี้นะครับทุกคนก็โอเครอติดตามชมเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะทุกคน